ขอบใจทุกครั้งที่รัก โอ้ ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย ไม่อะ
เอาวางไว้ดิ
กินคุกกี้ชิ้นได้ไหม
พี่กระชาไว้มาเดี๋ยวนี้นะ
No แหลมโทษผมเหรอกินคุกกี้ชิ้นได้ไหม
ไม่ได้
ดีวะ
ก็โตไส้อะเขาเห็นโตไส้
ของจอย
ใครเป็นคนผิดเลย
หนูไว้
โอ้ง
แป๊บคนผิดเลย
ใครเป็นคนผิดเลย
ถามว่าสนใจไหมก็แกะกิน
นาตู้ลอก โตไปลอกออกเด้อ
โป้งเป้งอย่ามาเล่น
บอกให้ทายาไม่เชื่อ
อย่าอ้าปาก
อุตส่าห์เสียสละบราวนี่ให้ทีหมดเลยนะ
เอ้ามันก็หายแป๊บ
ถ้าอยู่
เนี่ยไม่กินเลย
เดียว
ทายาอันนั้นยาหมอให้
มันลอกแล้วมันก็หายแป๊บเดียว
เอานี่อร่อยมากจริง
ลอกข้าม
งูอ่ะ
มือระวังแตก
โอ้ยงูน่ะอยู่บนหัวเฟรมเขา
อุ้ยแต่คุกกี้อร่อยเนาะ ช็อกโกแลตเยอะมากอ่ะ
ไม่ได้อยู่หน้า
รักเดียวใจเดียวพี่
คนเดียวแป๊บเดียวปะ
ว่ารักเดียวใจเดียว
ใครเหยียบเท้า
คนเดียวแล้วก็แป๊บเดียวนะ
ไม่
แป๊บเดียวเห็นไหมนี่มาล้างมืออยู่
ไม่อ่ะอิ่ม
อย่าแยกกันไม่เอา
ไม่แคร์หรอก
เออ
นั่นโดนพี่ด้วย
เล่นได้อ่ะ
ใช่ฟรีมากินบราวนี่ยั่วเหรอไม่เห็นจะสนใจเลย
เออ
ล้มเหลว
อุ้ยที่สุดท้ายแฟนเหรอ
ตอนเมื่อวานเพื่อนผมไปเชียร์ ห้องเนาะ
ใจพิการไงเพราะว่า
มันนอนไหนวะ
รักหลายคนไม่ได้รักได้คนเดียว
หมอรถมาได้ไง
อะไรงง เอ้า
ของพี่
ถ้าคนหัวใจไม่พิการก็จะรักได้หลายคนไงทำงานได้เต็มที่แต่คนหัวใจพิการ
มากันทั้งคณะ มากันทั้งสาขา
ก็รักได้แค่คนเดียวเพราะว่า
มากัน
กี่คน
พิการ
เลิกวนกันแหละเพราะว่า
กี่คน
สงสัยมาดูพี่เซ็กซี่เมื่อคืน
แกไม่ออก
กี่คนนะพี่
ไม่รู้อ่ะ
ได้
คณะสาขา
แต่เยอะมาก
แบบแรกๆหลังๆมันเริ่มแบบ
สาขามีประมาณ 40 กว่าคน
กินด้วย พี่ชิ้นที่เท่าไหร่แหละ
กันผมเนาะ
เอารถบัสมหาลัยมา
โอ้ย
คือดีแต่ว่ามู่ผมนะ
เดี๋ยวไว้กิน มื้ออื่น ดีกว่า
อย่างนะ
กัดเอา เพื่อนผมมาดูเนาะหมดห้อง
ฟันไม่ค่อยดีอะแก
50 คน
เลิก
ไม่รู้ว่ามาครบไหม แต่ว่ามาเยอะเลย
อิ่มอ่ะ อันนี้ของจอยนะห้ามกิน แช่ตู้เย็นไว้
นอนไหนกันวะนอนข้างถนนเลย
พี่จอยแช่ด้วย
รอเล่น
ไม่หรอ
อันนี้เลย
เขาอาจจะเหมารถกลับขอนแก่นเลยก็ได้จะนั่งรถตู้มาอะไรเงี้ย
รอเล่น เออครับใช่